สวัสดีครับ ผมโบ๊ทจากช่อง hahel แล้วตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม One Punch Man เช่นเดิม เพิ่มเติมคือกลับมาอัดอยู่บ้านแล้วนะ อ่า ก็คือเพิ่งกลับมาเมื่อวานนะ กะว่าจะมาอัดเมื่อวานแต่ก็เหนื่อยนะ เราเลยมาอัดกันวันนี้แทนนะ วันนี้เราจะมารีวิวเป็น เอ่อ ศึกกลโกงกับกิจกรรมที่มันอัปเดตมาใหม่ของวันนี้นะ แล้วก็ตบท้ายจะเป็นการเปิดไอเทมสีทองนะ สักสามชิ้นสี่ชิ้นนะที่มีอยู่ กิจกรรมแรกนะครับเป็นเลือกของขวัญนะ กิจกรรมนี้ เอ่อ ถ้าใครที่ไม่คิดจะเติมก็สามารถกดผ่านไปได้เลยนะ มาดูของรางวัลก่อน ถ้าสำหรับ ถ้าสำหรับใครที่เติมนะ เอ่อ แพ็คเล็กสุด หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาท เติมได้สามแพ็ครับแน่นอน สามร้อย เพชร บวกกับไอเทมในนี้ สาม ชิ้นนะ อันที่แนะนำถ้าใครจะเอาก็จะเป็นการอัพดาว เอ่อ แนะนำเลยคือเป็นการอัพดาว ส่วนอีกสองอันก็แล้วแต่นะว่าเราจะเอาอะไรนะ ส่วนราคากลาง หกร้อยยี่สิบเก้า บาท ซื้อได้สามแพ็คเหมือนกันนะ ได้รับแน่นอน หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ เพชร ส่วนของข้างในก็จะมีประมาณนี้ ผมไม่แน่ใจนะว่าไอ้สองอันเนี้ยมันมี เอ่อ เศษ มันมีคอของเกียร์โลอยู่ไหมนะ ถ้าใครเติมแล้วรู้ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะ ของรางวัลที่แนะนำนะ ก็จะมีเป็นฐานนี่เลย แล้วก็เป็นอันนี้ก็ดีเหมือนกัน หรือไม่ก็เอาเป็นฐานแล้วก็ไอ้สองอันนี้นะ ถือว่าโอเค ถ้าใครจะเติม ส่วนแพ็คใหญ่สุดนะ จะเป็น สองพันแปดร้อย บาท ซื้อได้จำกัด สอง แพ็ครับแน่นอน ห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบ เพชร แล้วของข้างในที่ดีก็จะมีอันนี้นะ มันบอกว่าเมื่อเปิดจะได้รับการ์ดบัฟปีศาจสีส้มหนึ่งอันที่มีคุณสมบัติหลักเป็น เอช พี แค่คุณสมบัติหลักเป็น เอช พี นะ ก็คืออัน เอช พี ข้างบนปกตินะ ไม่มีออฟเสริมนะ เท่าที่มันเขียน อันนี้ก็แล้วแต่คนนะว่าจะเอาอะไร ถ้า สำหรับผมนะ ถ้าผมเติม สิ่งที่ผมจะเอาก็คือกล่อง สิบห้า อัน การ์ด ตั๋วนี้ ห้าสิบ อัน แล้วก็จะเป็นอีกอันนึงมันแล้วแต่ว่าคนเราต้องการอะไรนะ แต่หลักๆก็ได้เป็นสองอันนั้น ส่วนกิจกรรมต่อไปจะเป็นหีบเซอร์ไพรส์ ก็มีให้เปิดเป็น เอ่อ เขาเรียกอะไร ชั้นหนึ่งกับชั้นสองนะ ชั้นหนึ่งเราต้องเปิดให้ได้คอนี้ก่อนนะ อันนี้ผมว่าน่าจะมีของเกียร์โลอยู่อะ ถ้าเปิดได้อันนี้เสร็จปุ๊บเราถึงจะไปชั้นสองได้นะ ของชั้นแรกถ้าใครจะเก็บที่แนะนำก็จะมีแค่ เอ่อ ประมาณสี่อันเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวถ้าใครไม่เอาก็ได้โซเสร็จปุ๊บเราไปขั้นสองเลย ขั้นสองของแนะนำก็จะมีโซกับมีชิ้นส่วนของเกียร์โลนะ สองอัน อันนี้นี่ เออ อันนี้จะเป็นของเกียร์โลเนี่ย เป็นรูปตาเนี่ยของเกียร์โลแน่นอน ส่วนอันนี้ อ๋อ เป็นเศษอุปกรณ์สีส้ม อันนี้แล้วแต่คนนะ มีอะไรอีกไหม อันนี้ก็เป็นกิจกรรม เอ่อ มาสามวัน เราก็ทำตามกิจกรรมเขาให้หมด เราก็จะได้ อ่า คูปองนี้นะ คูปองนี้สามารถเก็บสะสมได้นะ ถ้าเราไม่อยากได้ตัวนี้เราก็เก็บไว้สะสมไว้รอบหน้าได้นะ ส่วนอันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก อันนี้เป็นชุดไทยร้านค้า ไม่มีอะไรล่ะ มา ก่อนจะ แล้วเดี๋ยวนะเรามีการ์ดทองอยู่เนี่ยสอง สาม สี่ ก่อนจะมาเปิดนี่ไว้ท้ายคลิปแล้วกัน เรามาดูเป็นศึกกลโกงก่อน ศึกกลโกง เอ่อผมจะแยกให้มันมีห้าอันนะห้าอัน สำหรับอันทางซ้ายนี้ตาวิเศษก็คือเราจะตีมอนปกเอ่อมอนพิเศษที่อยู่ในแมปได้นะสามครั้ง ไม่ว่าจะเป็นกดและตีเลยหรือว่ากดแล้วมันได้ของเลยนะ มันจะนับเหมือนกัน ได้ได้สามครั้ง ส่วนด่านโรงเรียนอันนี้ผมแนะนำให้ เอ่อช่วงเนี้ยเราเก็บมันเหลือเวลาอยู่ประมาณสองวันอะผมว่ามาลงอันเนี้ยถือว่าคุ้มอยู่ ลงไปแบบมีเท่าไหร่ก็ลงลงไปนะ แล้วแต่คนเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะพาดูรางวัลแล้วเราจะมาบอกนะว่ามันคุ้มตรงไหนนะ ส่วนอันกลางจะเป็นวงล้อนะ วงล้ออันนี้เอ่อถ้าแบบทำภารกิจปกตินะ มันจะให้มาแค่ตั๋วสีอันนี้นะ ตั๋วสีเอ่อสีม่วงหรือสีชมพูนี่นะ ถ้าเราจะได้ก็คือเราต้องเปิดหน้านี้จนหมดหนึ่งรอบ เปิดหมดหนึ่งรอบเราจะได้ตั๋วนี้หนึ่งอันนะ หรือไม่ก็มันน่าจะไปเติมหรืออะไรได้เหมือนกันนะนี้ ส่วนภารกิจอันนี้ก็พยายามทำให้ครบนะทุกอันนี่ผมก็ทำครบละทุกอัน ก็มีแค่นี้ ส่วนอันนี้เป็นรางวัล ตอนแรกรางวัล ผมกะว่านึกว่าจะมันมีแค่ตั๋วดำไม่มีอะไร ผมไม่คิดว่ามันจะยาวมาถึงนี้ผมก็เลื่อนไม่หมด ตอนแรกก็นึกว่าถึงแบบเหมือนกิจกรรมก่อนๆเงี้ย พอถึงไอ้พวกนี้ก็เออหมดแล้วไม่มีอะไร พอวัน <laughs> พอวันนี้เลื่อนอีกหน่อย เฮ้ยมันมีไอ้พวกนี้ด้วยเลเวลสี่ เนี่ยเลเวลสี่เนี่ยเออผมเลยมา เอ่อเอา เอาป่องม่วงประมาณสี่ร้อยป่องอะมาลงไอ้พวกนี้นะ เพื่อจะมาเอาไอ้พวกนี้ แต่ก็พอแรกนี่เสร็จปุ๊บโหดันดันได้อะไรไม่ได้นะ ได้ไอเนี่ยที่ไอเผาไหม้เนี่ยที่ปล่อยพลังเลยมันบอกสุ่มรับแผ่นทักษะโจมตีขั้นสี่หนึ่งอัน แต่ผมได้ไอที่เป็น damage เผาเนี่ยเหมือนในรูปนี้เลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอรูปนี้เลยเนี่ยเออ ถ้าได้คมดาบก็ยังดีนะ แต่ดันได้นี้ ส่วนอันนี้นะของรางวัลที่แนะนำให้แลกก่อนเลยนะก็คือจะเป็น อ่าพวกตั๋วดำตั๋วดำสองอันนี้นะ ตั๋วดำธรรมดาตั๋วดำอาวุธนะ แล้วก็จะเป็นคราวนี้อันนี้มันเป็นกล่องสุ่มสากล เอส เอส อาร์ นะ มันจะสุ่มระหว่างฮีโร่กับปีศาจสากลหนึ่งชิ้น อันนี้ก็แลกมา ส่วน reset กุญแจนี่แล้วแต่คนนะ แต่ผม แต่ผมแลกมาเพราะว่า ถ้ามันตกเป็นเพชรก็คือหนึ่งอันอ่ะมันสองร้อยเพชรจำกัดซื้ออาทิตย์ละห้าครั้ง กำจัดซื้ออาทิตย์ละห้าอัน ผมเลยแลกมาไว้นะ ส่วนเดี๋ยวตอนนี้ผมก็จะพยายามเอาให้มันได้สองอันนี้ให้ครบ หรือไม่ก็ อันนี้นี่ ไอตัวอัพดาวนะ ส่วนฐานนี่ผมว่าไปแลกอื่นคุ้มกว่า ส่วนการ์ดคืนค่าตอนนี้ผมมีอยู่อันนึงแล้วผมเลยคิดว่า เดี๋ยวค่อยหาใหม่ในกิจกรรมหน้านะ ผมเลยจะเอาไอ้พวกนี้ไว้ก่อนนะ อันนี้ก็ดีเหมือนกัน เสียดายนะ เราพลาดไปหลายวันเหมือนกัน เราไปลงหาอย่างอื่นนะ เอ่อ หลักๆก็น่าจะมีเท่านี้นะ ส่วนตอนนี้นะก็ อ่า กระบองเหล็กผมก็ได้มาเรียบร้อยแล้วนะ กระบอง อ่ะ ไม่ใช่ดิ กระบองเหล็กอยู่ข้างบนเดี๋ยวอะ กระบองเหล็ก กระบองเหล็กนี่ ผมก็ได้มาที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ดูเหมือน skin มันจะมี skin เป็น skin ชุดไทยนะ เหมือนของฟูบุกิอย่างเงี้ย คล้ายๆกัน รอๆหน่อย เดี๋ยวน่าจะเข้ามาตอนไหนก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวรอดูก่อน อันนี้มันดูของฟูบุกิได้ไหม ฟูบุกิ นี่ costume มันจะเป็น ดูไหมเนี่ยเออนี่ชุดลายไทยอย่างเงี้ยของ เอ่อเมทัลแบทก็จะมีนะแต่ว่าผมไม่รู้มันมาตอนไหนนะ ส่วนใครที่อยากดูรีวิวนะเดี๋ยวผมมารีวิวให้ในคลิปหน้าแล้วกันนะเอาเป็นรีวิวคู่กับ เอ่อเกียร์โลเลยแล้วกันหรืออาจจะแยกเป็นสองคลิปนะ สำหรับเมทัลแบทและเกียร์โลว่ามัน เอ่อเกียร์โลมันใช้ได้ meta ได้อีกยาวส่วนเมทัลแบทนะที่คนเขาบอกว่ามันตก meta ไปแล้วอะไรยังไงนะเดี๋ยว ถึงวันแล้วเดี๋ยวถึงวันอัดคลิปอ่าไม่กี่วันเนี่ยเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูนะว่ามันยังสามารถใช้ได้อยู่ไหมนะแต่ส่วนตัวผมว่าถ้าอัดเยอะๆหนาๆหน่อยผมว่ามันโอเคมันยังใช้ได้อยู่แหละถือว่าโกงอยู่แหละ <laughs> มันตีแรงมากเลยแล้วมันถึกมาก เกียร์โลก็ตัวสามัญประจำ meta นี้นะ ส่วนโกเคสึของผมตอนนี้ถ้า ดันสุดดันสุดของปัจจุบันนะเดี๋ยวผมจะให้ดู เป็น spoil เล็กๆน้อยๆนะ spoil spoil ตอนนี้มันอยู่ที่ สามล้านเจ็ดแสนหกหมื่น เกือบ สามล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่น ละ เดี๋ยวมาดูนะของก็มีเท่าเดิมนะ ที่ไม่เท่าเดิมน่าจะมีอันนี้อันนี้ผมปลดมาเพิ่มอันนึงละ ส่วนปลุกตื่นตอนนี้เป็นสี่ดาวม่วง ตันสำหรับตอนนี้ละต้องรออุปกรณ์สามดาวนะผมเลยมาหาไอ้พวกนี้เอ่อหาหาเพิ่มเรื่อยๆนะอันเนี้ยขาดเยอะอยู่ไม่รู้จะหาได้ทันไหมนะส่วนทักษะก็ยังเป็นแบบเดิมๆนะเป็นเลือด แล้วก็เป็น เอ่อแผ่นโจมตีแผ่นลดคีลดคีแล้วก็เป็นแผ่นลดต้านทานคู่ต่อสู้นะส่วน โอ้ยเสียงรถก็ดังจังเลย การ์ดพิเศษก็จะเป็นประมาณนี้ร้อยหก ร้อยหกอันนี้เป็นห้าดาวนะตามังกร อุปกรณ์ก็จะเป็นนี้มีความเร็วอันนึงที่เหลือเป็นโจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์ สามชิ้นเป็นเอ่อสี่ดาวนะ ส่วนการ์ด buff ก็จะเป็นอันนี้อันนี้ออฟสวยอยู่ เสียตรงที่มันเป็นป้องกันเนี่ย โบนัส <laughs> โบนัสต่อสู้สามแถวบวกพลังโจมตีเสียดายนี่นะอันเดียวส่วนอันนี้ก็เอ่ออันนี้เดี๋ยวผมรีแต่ว่ายังไม่ใช่ตอนนี้นะเก็บไว้ก่อน ผมอยากให้มันเป็นอัตรา damage สัก สองสาม ช่องนะ เสียดายมันมีลดป้องกันอะไรส่วนอันนี้ก็ยังไม่ได้รีเหมือนกันนะอันเนี้ยฝั่งนี้อยากให้มันเป็น เอ่ออัตราคีสักสามแถวเงี้ยแล้วก็เป็นพลังโจมตีนะแต่ก็เดี๋ยวรอดูก่อน เพชรก็เก็บไว้อยู่ไว้รอทำอย่างอื่นพลังโจมตีอยู่ที่หกแสนสี่นะตอนนี้เลือดอยู่ที่สองล้านห้า อ่าอัตราต้านทานสามสิบสองบล็อกหกสิบเก้าแล้วก็เดี๋ยวดูนะ ต้านคีอัตราต้านคีตีไป หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะ นี่อัตราต้านคีถือว่าโอเคแหละมันขึ้นมาเยอะอยู่ทำให้มันถึกขึ้นนะ อันนี้ขาดเมลสกาจะได้เลือดเมลสกาก็ยังเปิดไม่ได้สักทีนะตั๋วมีอยู่ หนึ่งร้อยสี่สิบน่าจะ อ่าเดี๋ยวอีกไม่นานก็น่าจะเป็นคลิปเปิดตั๋วแน่นอนนะเมลสกาตามล่าหาเมลสกาเนี่ยเป็นคลิปที่สามหรือสี่แล้วนะไม่แน่ใจเหมือนกัน อ่ะ เรามาถึงเวลาที่หลายๆคนอาจจะรอคอยหรือไม่รอคอยก็แล้วแต่นะ จะเป็นเปิดอันนี้เปิดเปิดเปิดเป็นสามชิ้นนะ อันนี้สองชิ้น อันนี้เป็นของอุปกรณ์คิวสีส้มหนึ่งชิ้น ส่วนนี้จะเป็นชิ้นส่วน เอ่อเขาเรียกอะไร การ์ด buff นะ เราจะมาเริ่มแต่การ์ด buff ก่อน มาเริ่มกันเลย ขอให้มัน ไอเนี้ย ไอการ์ด buff เนี่ย อันไหนก็ได้ผมไม่ซีเรียสนะ ส่วนอันเนี้ยขอให้เป็นโจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์อีกหน่อย อีกสักชิ้นหนึ่งก็ยังดีนะ หรือไม่ก็เป็น เอช พี เอช พี เปอร์เซ็นต์ดีๆหน่อยก็ ก็ถือว่าโอเคอ่ะ อ่ะ หนึ่งสองสามปั๊บ เฮ้ย อันนี้ถ้าเป็นอันนี้ขอโจมตีก็จะขอโจมตีจะดีมากเลย เออ ผมใช่ ที่ได้มาเป็นโจมตี โอเค เพราะอะไร เพราะนี่ reset อันนี้ห้าสิบสี่ นี่ reset ห้าร้อยสี่สิบ <laughs> รีมันไม่ออกสักที อัตราคีมันก็ออกแค่อันเดียวอะ ได้มาใหม่ก็โอเค จะได้ไป ไปเปลี่ยนในการโล่ใหม่นะ มา เริ่มกันเลย อ่ะ โจมตี โจมตีเปอร์เซ็นต์ โจมตี โจมตีเปอร์เซ็นต์ต้องมาแล้ว จัดไป ป๊าบ เฮ้ย ชุดส่วนนี้ขอเป็น เอช พี เอช พี เปอร์เซ็นต์แล้วกัน แต่ เอ๊ะ แต่ <laughs> ไอชิ้นส่วนเนี่ยผมมีเป็น เอช พี เอช พี เปอร์เซ็นต์แล้วนะ ออกเป็นชิ้นอื่นไม่ได้นะ โจมตี โจมตีเปอร์เซ็นต์มา ป๊าบ โอ้โห โจมตีป้องกัน ก็ไม่ได้ใช้นะ มี มีเยอะอยู่ไอออฟแบบเนี้ย มา อีกสองชิ้น จัดไป กางเกง เอาเซตอะไรก็ได้ ขอให้มันเป็นออฟที่ใช้ได้แค่นั้นก็พอนะ ภาพ โอ้ เอช พี ป้องกันนี่เกลือนะ จัดมา อืม จัดมา จัดมา โจมตี โจมตีเปอร์เซ็นต์ไหม ป๊าบ โห อะไรกันครับเนี่ย ทำไมมันเกลืออย่างนี้ ไม่มีอะไรเกลือกว่านี้แล้วเนี่ย เกลือแบบ ตั้งแต่คลิปเปิดเกียร์โลสองอันละ คลิปเปิดเกียร์โลสองอันก็เกลือ อันนี้ก็เกลือนะ เดี๋ยวมาอัปเดตพลังกันนิดนึงนะ พลังตอนนี้ของผมสูงสุดอยู่ที่ สิบหกล้านสี่แสน อันนี้ผมก็ไม่ได้อัปเดตมาประมาณ สามสี่ วันแล้วนะ จะอยู่ที่ประมาณนี้ Darkness สิบห้า ไอ้ สิบแปด ล้าน ก็นำคนอื่นไปค่อนข้างเยอะนะ ของเขาก็แน่นอยู่แหละ ตีหกแสนสี่ สี่แสนสี่ กาโร่เขาไม่ได้ตีแรงนะ แต่เขาเป็นแบบไล่โจมตีมันจะแรงอะ เขาเป็นเซตแบบ เออ นั่นแหละ อย่างที่ให้ดูไปอะ อันนี้ก็เป็นพวกบัฟ อืม ดูดิ มีออฟพิเศษ แล้วก็เป็นอัตรา damage อัตรา damage สามแถว อัตราลด damage หนึ่งแถว อันนี้คือออฟสวยโคตรโคตรเลยนะ สวยกันนี้ก็เป็นอัตรา damage สี่แถวอ่ะ เออ ส่วนอันนี้ก็เป็นโบนัสต่อสู้ โบนัส speed พลังโจมตี อันนี้ก็เฉยๆนะ ไม่ได้ดีมาก ไอ้รถนี่ก็เสียงดังจังเลย โอ้ยเสียงดังเกิน ส่วนนี้ก็จะเป็นโจมตีสามแถวแล้วก็เป็นป้องกันกับต้านทานนะ ถ้าเปรียบในเนี่ยเอ่ออันนี้โอนี่สามสามล้านแปดแล้ว ตอนแรกยังสามล้านหกสามล้านเจ็ดอยู่เลย อืมอันนี้เขาดีขึ้นมาละตอนแรกผมโกเกสึผมอยู่ที่สองนะ เดี๋ยวดูไทเกอร์ก่อน โจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์โจมตีเปอร์เซ็นต์อันนี้เป็นโจมตี เอช พี เขาน่าจะเอาโจมตีเปอร์เซ็นต์อีกชิ้นนึงไปใส่ตัวอื่นนะ อัตรา damage นี้ก็ต้อง re-op หากันต่อไป โบนัสต่อสู้สองอันโจมตีสองอันก็โอเคอยู่ อัตราคีโจมตีโจมตีป้องกัน เอช พี อันนี้ก็เฉยๆนะ วันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะ ไม่ เอาเป็นออเดอร์ไปก่อนนะ สำหรับคนที่มาดู เสียดายวันนี้เอ่อมันอัปเดตไปเนาะเลยตอนแรกกะจะมาตีบอสกิลด้วยนะ มันอีกยี่สิบสามนาทีก็คงไม่รอหรอกนะ วันนี้ก็ได้เพียงเท่านี้ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมจนถึงตอนนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub ให้ช่องผมด้วยนะ สามารถกดกระดิ่งเพื่อให้ไม่พลาดคลิปถัดไปได้นะ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามนะ ใครอยากดูเป็นคลิปเก่าๆ เป็นคลิปสุ่มเกียร์โล เกียร์โลอ่ะมีสองคลิป มีคลิปผมกับมีคลิปของเพื่อนที่ให้ ไอ ดี มาสุ่มนะ โคตรเกลือนะ ลองเข้าไปดูกันได้นะ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ทาง ทางซ้ายนะ ส่วน playlist ผมจะแปะผมจะแปะไว้ทางขวานะ ก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ ขอบคุณครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ